เวลาที่เราสรงน้ำพระพุทธรูป ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัด ควรจะกล่าวคำว่าอย่างไร คุณโยม เอาง่ายๆเลยนะ คำที่เราใช้ในการทำวัดสวดมนต์เย็นนั่นแหละ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วกล่าวคำว่าอย่างไรล่ะ ตั้งใจฟัง ตั้งใจจำ ตั้งใจจดไว้ให้ดีนะ กาเยนะวาจายะวะเจตสวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตะเลสังวริตุงวะพุทเท คำเหล่านี้ก็มีความหมายว่า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี กรรมน่าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป สาธุ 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 นิพพานปัจจโยโหตุ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานสะพานบุญ เพื่อให้ได้บุญยิ่งๆขึ้นไป เจริญพร